เฟสที่ 3 มาแน่นอนค่ะคุณผู้ชมร่วมแสดงความยินดีด้วย ล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็รับลูกท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหลังจากที่จัดรายการนะคะ โอกาสไทยกับนายกแพทองธารยืนยันว่าเฟส 3 มาแน่นอน มีคลิปเสียงด้วยค่ะ ฤกษ์งามยามดีอยู่ที่กระทรวงการคลัง แจกเงินวันไหนเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
เฟส3มาแน่ค่ะ เฟส3มาแน่นอนนะคะ แต่กี่โมงเดี๋ยวรอคลังแถลงฤกษ์งามยามดีอยู่ที่คลัง
ระบบน่าจะเสร็จแล้วครับ
100%แล้วเหรอ
แต่ว่าอยู่ในช่วงของการทดสอบ ครับ
ทดสอบนานไหมใช่ไหม
เป็นเดือนครับ เป็นเดือน
Q2 นี่ได้แน่นอนใช่ไหมครับ
quarter 2ครับผมยังยืนยันตัวอันเดิม
ตอนนี้จำนวนที่เหลืออยู่ที่จะได้รับมี
รอมันต้องรอครับ เพราะว่ามันต้องรอการ run ข้อมูล เพราะว่าใคร อยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับสิทธิ์หรือไม่ เพราะมีคนที่สมัครมาแล้วไม่มีคุณสมบัติด้วย เพราะฉะนั้นมาเอาตัวเลขที่มีอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวรอให้มันมีตัวเลขชัดเจนก็คงจะต้อง คุยกัน
แล้วกลุ่มสมาร์ทโฟนในจะเริ่ม
มัน ยังยืนยันว่ายังจะมีกระบวนการในการเปิด แล้วก็หาทางดำเนินการให้กับกลุ่มนี้อยู่ครับ
เฟส3นี่เงิน150,000นี่เรายังมีอยู่แล้วใช่ไหม
มีครับมีครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของเฟส 3เนี่ยมาแน่นอน เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนค่ะ จะได้รับสิทธิ์เมื่อไหร่วันไหนกี่โมงนั้นก็ต้องรอติดตามนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะมาตามก็คือเฟส 2 ในกลุ่มที่ตกหล่น หรือว่าคนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน แต่ว่ามีการตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะคะ ว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุในกลุ่มนี้นะคะ ให้ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยเงิน 10,000 บาท 2 เรื่องเด่นติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ในส่วนของการจ่ายเงิน 10,000 บาททั้งเฟส 2 แล้วก็เฟส 3 ค่ะ ล่าสุดนะคะ ในส่วนของเฟส 2 ค่ะ
ครับคน 60 ปีขึ้นไปที่มีอยู่ประมาณ 3 ล้านเนี่ยนะครับตกลงแล้วเหลือเท่าไหร่ สมมุตินะครับสมมุติว่า เหลือประมาณสัก 100,000 คน กระทรวงการคลังก็จะไปดูครับว่าใน 100,000 คนเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับว่ามีใครแบบไหนอย่างไรบ้าง เช่น เจตจำนงฉันไม่รับก็ไม่ว่ากัน แต่เจตจำนงอยากรับแต่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าไม่ค่อยถนัดกับการโหลดเข้าไปในแอปทางรัฐ อันนี้ก็เป็นสภาพปัญหาที่รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็จะเตรียมการแล้วก็หารือกันครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้งสองท่าน พบกับผมครับแล้วก็พูดคุยกันบอกว่า หลังวันที่ 28 เมษายนจะทราบแล้วล่ะ ว่าวิธีการที่จะทำให้กับกลุ่มบุคคลที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าไอ้โทรศัพท์มือถือที่มันมีแอปพลิเคชันอะไรเนี่ย คุณลุงคุณป้าบอกโอ๊ยไม่รู้จัก วันๆก็ไม่ได้ค่อยเข้าไปดูอยู่แล้ว ผมก็พยายามเน้นย้ำนะครับว่าให้ลูกหลานเนี่ยช่วยกันหน่อย ช่วยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เขาไม่ถนัดหน่อย เพราะฉะนั้นย้ำนะครับ เงินหมื่นเฟส2ไม่ต้องห่วงครับ หลังวันที่ 28 เมษายน รัฐบาลจะสรุปอีกครั้งให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ